ก็ขอให้ความตั้งใจดีของเธอทุกคน ที่เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติ เอาใจใส่ต่อการสดับรับรส พุทธพจน์คำสั่งสอน เอาใจใส่ในการละความชั่ว ตั้งใจทำความดี เพียรพยายามทำจิตใจของตนให้เข้าถึง อริยมรรคและอริยผลด้วยความไม่ประมาท ก็ขอให้บุญทั้งหมด ที่เธอได้สะสมตัวกันมา ตั้งแต่อดีตชาติ มาจนถึงชาติปัจจุบัน จนเป็นภาระคือเป็นกำลังของเธอ เป็นศรัทธาของเธอที่แน่นอน บำรุงสติของเธอให้สมบูรณ์ ไม่บกไม่พร่อง จงเป็นสมาธิตั้งมั่น มีจิตอันแน่วแน่ในการคิดและพิจารณา ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ถอน เป็นผู้มีปัญญาเป็นเครื่องรู้แจ้ง แทงตลอด สามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ถึงซึ่งความเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาปัตติผล จนถึงอรหัตผลได้ง่ายทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ